เช็ดเคต้องบอกเลยว่าตอนแรกคิดว่ามันใช้เป็นคีมในร่าง Fight Form เฉยๆ แต่พอไปนั่งหาข้อมูลดูจริงๆ เออแม่งก็เป็น shield จริงๆว่ะ เพียงแต่ในแอนิเมชันเราจะไม่ค่อยได้เห็นว่ามันใช้อะนะ โดยต่อมาก็ได้เพิ่ม sub-unit อย่าง GN Archer หรือ Gun Archer เข้ามา โดยมี pilot เป็นเมียของพี่ฮาเลลูยาอย่างมารีพาฟาซี่ เรียกได้ว่าพี่ฮาเลลูยาพ่อบ้านใจกล้าของกูแม่ง อยู่ในสนามรบไม่ call กับเพื่อนแล้วไอ้เฮียเรียกแต่เมียอย่างเดียวเลย แต่ไม่ได้เป็นการเรียกเพราะคิดถึงนะ เป็นการห้าม โดยก่อนที่ผู้การสเมอร์นอฟของเราจะตายเนี่ย นางก็ยังเป็นมารีพาฟาซี่คนดีคนเดิมของพี่ฮาเลลูยาเราอะนะ แต่หลังจากที่ผู้การตายไปเนี่ย ก็เรียกได้ว่า super soldier หมายเลข1โซมาพีลีดแม่งกลับมาเลย โดยในช่วงท้ายของซีซั่น2 Arios gundam ก็ได้เข้าปะทะกับหุ่นของ Innovate รอบนี้ไม่ผิดแล้วนะ ที่อยู่ในกลุ่มของ Innovator และในตอนนั้นบุคลิกที่ 2 ของอาเลลูยาก็ได้ตื่นขึ้น และได้ทำการกำจัด Innovate ได้สำเร็จ แต่ก็โดนรีวองตบอยู่ดี ก็นะ มันจะให้พระเอกกับตัวร้ายตีกันนี่หว่า